สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่หวยลาวนะคะ สูตรพิเศษกันนะคะเนาะ มาดูผลสักหน่อยนะคะเนาะ ผลหวยลาวที่เราทำไปในวันที่ 16 นะคะ ออกกันที่ 82ไม่ใช่นะคะเดี๋ยว 216 782นะคะเนาะ 216 7 78 216นะคะ ในชุดนะคะ แอดเลือก 86 08 79 และ 91 นะคะแอดไม่ได้เลือกโซนนี้ให้เนาะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ มาอยู่ในโซนนี้กันหมดเลยนะคะเนาะทั้งบนและล่างเนาะ แอดไม่ได้เลือกให้เนาะแอดไปเลือกสาย 8 เด่นให้นะคะ เด่นเข้านะคะเนาะในชุดติด 8 ก็จะมีอยู่ 8 6 8 7 8 1 8 2 8 8 และ 89 เนาะแอดไม่ได้เลือกให้เลยเนาะ ขออภัยนะคะเนาะ หลุดกันนะคะเนาะวันนี้นะคะ ฮานอยพิเศษเนาะ ลาวพิเศษนะคะ มาเริ่มกันนะคะเนาะ ไม่ว่ากันนะคะเนาะ มาเริ่มกันในงวดใหม่นะคะเนาะ ในวันที่ 20 นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเนาะ นะคะในวันที่ 20 ชุดแรกนะคะ 42 นะคะ 47 นะคะ 48 นะคะและ 43 นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ 27 นะคะ 28 นะคะ 29 นะคะ 23 นะคะ โซนต่อมานะคะ 78 นะคะ 73 นะคะและ 83 นะคะ แอดขอเพิ่มนะคะอยู่ที่ 81 นะคะ 62 นะคะ 51 นะคะ 71 นะคะ มันจะเป็นอยู่ในโซนนะคะเนาะ ชุดเด่นนะคะวันนี้เนาะ ที่เห็นได้ชัดว่าเด่นนะวันนี้นะคะ จะเด่นที่ จะมีอยู่3ตัวนะคะจะอยู่ที่9 0 1เนาะโซนนี้นะคะเนาะ แอดขอ นะคะ ขอให้ติดอยู่ที่1นะคะ เนาะ เด่น1และก็0นะคะ ถ้ามาในโซนนี้แอดขอเพิ่มอีก1ตัวนะคะก็คือ60นะคะเนาะ นะคะ50นะคะ นะถ้าพูดในลักษณะนี้นะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ อยู่ที่62นะคะ60นะคะ83นะคะ81นะคะเนาะ และ71นะคะ1 2 3 4 5นะคะ5ชุดเนาะ นะคะ ในชุดนี้เนาะ โซนเด่น1ก็จะมีอยู่ที่71กับ81นะคะเนาะ ท่านใดชอบโซน1ติดไปเนาะ51นะคะ ส่วนโซนต่อมานะคะ83 62และ60นะคะเนาะ นะคะ เด่น1นะคะรอง0กันไปนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูลาวสูตร1กันนิดนึงนะคะเนาะ สูตร1ย้อนหลังนิดนึงนะคะ เสียดายนะคะเนาะ เราพลาดกันไปนะคะเนาะ ผลออกนะคะอยู่ที่216นะคะข้างล่าง82นะคะเนาะแอดให้เด่นที่7นะคะไม่มาเข้ารอง6นะคะ ส่วนในชุดนะคะ แอดให้ไปกับเพื่อนในสายนี้นะคะจะมีที่69 79 60 70 80 61 91และ86นะคะ ในสูตรแอดมีนะคะเนาะแต่แอดมาคัดใน4ตัว แอดคัดให้เพื่อนๆผิดนะคะ หลุดนะคะเนาะ เสียดายมากนะคะเนาะแอดเลือก91แทนที่จะเลือก61นะคะเนาะโอ้เสียดายจริงๆเนาะ เพราะว่าแอดลืมไปนะว่า ขออภัยแมวนะคะนะ แมวขึ้นโต๊ะ อ่ะ แอดลืมไปว่ารอง6เนาะแอดไปเลือก9นะคะแทนที่จะเป็น61เนาะ ไปเป็น91โอ้ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ ไม่ว่ากันนะคะเนาะ มา ดูสูตรนี้กันเลยนะคะ อ่ะ มาดูสูตรนี้กันเลยนะคะลาวที่1นะคะเนาะ ชุดแรกนะคะติดโซน0นะคะ โซน1โซน2นะคะ ติด0ติด1และติด2นะ ชุดแรกนะคะ70นะคะ07นะคะ08นะคะ09และ00นะคะโซนต่อมานะคะ17นะคะ18นะคะ19และ10นะคะ โซนต่อมานะคะ27นะคะ28นะคะ29และ20นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในโซนนะคะชุดนี้เนาะ แอดเพิ่มนิดนึงนะคะขอเพิ่มอยู่ที่06นะคะ15นะคะ62นะคะ อ่ะแอดเพิ่มแค่นี้นะคะเนาะ เผื่อมันจะติดนะคะเนาะ อ่ะ มาดูชุดเด่นนะคะ เด่นนะคะเนาะ อ่ะขอเด่นที่1นะคะ ลอง0นะคะ เด่น1ลอง0เนาะ อ่ะ3ตัวจะมี9 0และ1นะคะเนาะแอดเลือกที่1กับ0นะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ06นะคะ17นะคะ29นะคะ1 2 3นะคะและ 62นะคะเนาะ อ่ะ แอดเลือกให้ทั้งหมด1 2 3อ่ะ4ชุดนะคะ1 2 3 4ชุดนะคะวันนี้เนาะ ลาวนี้ขอเลือก4ชุดนะคะ ถ้าโซนติด1นะคะก็จะมีอยู่18 19 10 15นะคะถ้าโซน0ก็จะติดอยู่ที่08 07นะคะ09และ20เนาะ คัดวันนี้นะคะ ขอคัดอยู่ที่4ชุดนะคะชุดที่คัดก็คือ06นะคะ17นะคะ62และ29นะคะเนาะ อ่ะอันนี้แอดคัดนะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้แอดคัดให้กับเพื่อนๆก่อนนะคะเนาะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจกันนะคะเนาะวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ